สวัสดีครับ ผมชื่อจอห์นณัฐโชตินะครับ มาจากค่าย PAPA DUDE ครับ อะไร ครับ ตอนนี้ก็มีผลงานเพลงนะครับสองซิงเกิลนะครับ เพลงล่าสุดที่เพิ่งปล่อยชื่อว่าเพลงแอบส่องนะครับ
วันนี้มาร่วมงานกีตาร์แม็กปีแรกหรือเปล่าคะ
ก็วันนี้ได้มาร่วมงานกีตาร์แม็กปีแรกเลยครับ ตื่นเต้นมากๆทำตัวไม่ถูกเลยครับ
ต้องถามมาเลยวันนี้เรามาร่วมงานที่เรามาเชียร์ใครเป็นพิเศษไหมเอ่ย
จริงๆก็มาเชียร์เจ้าของค่ายผมครับ ก็คือพี่เป๊กซิลนะครับ วันนี้มากับป๊าป๊า
แล้วยังไงอีกคะมาเชียร์ศิลปินอื่นๆอีกไหม
ก็วันนี้ก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆนะครับ ก็เป็น เวทีเป็นงานที่ผมดูตั้งแต่เด็กนะครับ วันนี้ได้มาจริง ๆนะครับ ก็ได้เจอศิลปินที่ชื่นชอบ แล้วก็ได้เจอพี่ๆในวงการมากมายนะครับ ก็ดีใจมากๆครับ
เราอะในฐานะที่เราเป็นศิลปินเนาะแต่เราน่าจะต้องมีไอดอลด้วยเออเรามีใครนะคะเป็นไอดอล
ครับวันนี้ก็ได้เจอไอดอลด้วยนะครับ ก็คือพี่เดอะทอยนะครับ วันนี้ได้เดินใกล้กันเลยนะครับ เมื่อกี้เดินต่อกันเลยจากค่ายวัดเดอะดักครับ ก็ดีใจมากๆครับ
รักพี่เขาไหมคะ
ไม่กล้าทักครับ เขินอยู่เลยครับ
เดี๋ยวพี่เขาออกมาทักไหมทักหน่อยนะ
ต้องทักแล้วครับ ไม่งั้นนี่หาตัวยากครับ
เราจะแอบส่องอย่างเดียว
โอ้โห ถ้าไม่กล้าก็คงได้แต่แอบส่องนะครับ
ตอนนี้เห็นเรามีการขายด้อมเราด้วยขายด้อมเราเลยเร็ว
ก็ หลายคนอาจจะเคยเห็นผมแบบตาม TikTok นะครับ แบบชวนคนเข้าด้อมนะครับ ก็ใครที่กำลังดูอยู่นะครับ ก็สามารถมาเข้าด้อมได้นะครับ มาเป็นแฟนคลับกันได้นะครับ พี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะครับ <laughs> ขอฝากเนื้อฝากตัวทุกคนด้วยนะครับ
ด้อมเราชื่อด้อมอะไรคะ
ด้อมของผมนะครับ ชื่อว่าด้อมดวงใจของเจ้าจอนนะครับ
มาจากไหนเนี่ยมาจากไหน
<laughs> มาจากก็คือด้อมนี่ก็เกิดจาก TikTok นั่นแหละครับ แล้วก็ผมเป็นศิลปินด้วยเขาก็จะมาตามติดผลงานกันครับ วันนี้ก็มีแฟนคลับมาด้วยครับ ดีใจมากๆครับ
ซิงเกิลเราออกไปสองซิงเกิลแล้วเรามีแบบว่าไปออกขึ้น stage อะไรยังไงบ้างหรือยังคะ
ครับตอนนี้ก็มีงานมาเรื่อยๆนะครับ สามารถติดตามกันได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็หวังว่ามีโอกาสสักครั้งหนึ่งอยากจะได้มาเล่นเวทีกีตาร์แม็กนะครับ เป็นความฝันของผมเลยนะครับ
ให้โอกาสเราเรียกแฟนๆเข้าด้อม
ก็ ฝากทุกคนนะครับที่กำลังดูอยู่นะครับ สามารถมาเป็นด้อมผมได้นะครับ สามารถเข้าด้อมได้นะครับ ก็ชื่อว่าด้อมดวงใจของเจ้าจอนนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากรู้จักอยากติดตามอยากฟังเพลงของผมนะครับ สามารถเข้าได้ครับ
ให้แฟนๆนะคะติดตามเราได้ที่ไหน บ้างช่องทางการติดตาม
ช่องทางการติดตามของผมนะครับ ก็คือผมชื่อว่าจอห์น ณัฐโชตินะครับ ก็จะมีทั้ง Facebook YouTube นะครับ ส่วน Instagram นะครับ ก็จะเป็นจอห์น underscore ณัฐโชติครับ แล้วก็ TikTok ชื่อจอห์น ณัฐโชติครับ
เรามีชาลง challenge บ้างไหมเอ่ย
ตอนนี้ก็มี challenge นะครับของเพลงใหม่ล่าสุดนะครับ ก็จะเป็นมีท่าเต้นแล้วก็มีเอฟเฟกต์ให้เล่นนะครับใน TikTok ว่า ใครกำลังแอบส่องเราอยู่สามารถลองไปเล่นกันได้นะครับ ที่แผ่นเสียงเพลงแอบส่องจอห์น ณัฐโชตินะครับ
เราจะลองโชว์สักหน่อยไหม
ได้ครับ <laughs> ก็ขอบคุณพี่ๆนะครับ ที่ให้ผมมาสัมภาษณ์แบบงงๆนะครับ <laughs> อ่าขอร้องเพลงตัวเองสักหน่อยนะครับ
แอบส่องทุกวัน ทำอยู่อย่างนั้น วันที่ได้เป็นคนที่อยู่ข้างเธอนะแอบส่องทุกคืน แค่อยากจะรู้เธอนอนเมื่อไร ใช่บ้างว่าเธอที่สุดก็มันหยุดคิดถึงเธอไม่ได้เลย
อันนี้ครับ
ไหนๆเราอยู่ตรงนี้แล้วให้เราอ่ะอ่าส่งถึงไอดอลเราหน่อยสิ ที่เดือดทอยอยากพูดอยากพูดอะไรอ่ะ
ครับพี่เดอะทอยครับก็ ยังไง <laughs> ยังไงถ้าพี่เห็นผมผ่านๆวันนี้นะครับ ก็ฝากแอบส่องผมหน่อยนะครับ มีโอกาสผมอยากร่วมงานกับพี่นะครับ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ